ครับ สวัสดีครับ รายการวันนี้เที่ยวไหนดีนะครับ ก็มามหกรรมงานสัปดาห์หนังสือนะครับที่ รอบนี้นะครับก็มาจัดที่ อิมแพคนะครับเมืองทองธานีนะครับ ก็ครั้งล่าสุดที่ผมกับ นุ้ยนะครับได้ไปงานสัปดาห์หนังสือก็คือช่วงตอนที่ยังจัดที่สวนสิริกิติ์เลยนะครับ เพราะว่า เดินทางสะดวกกว่าเนาะตั้งแต่มาย้ายมาที่ Impact ก็ไม่ได้มาเลย ก็อยากรู้เป็นอย่างนั้นว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยวยังไงเราขึ้นไปดูด้วยกันแล้วกันเนาะโอ้นี่ก็คนก็เริ่มเยอะนะครับทยอยกันมาแล้วตอนช่วงบ่ายเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปข้างบนเลยโอเคครับตามมาเลย ครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้างานแล้วนะครับก็ หน้างานสัปดาห์หนังสือนะครับตรงนี้นะครับตอนนี้ก็จะอยู่ตรง Challenger สามนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ ทางเข้าเดี๋ยวเราตามมาดูนะครับตรงนี้นะครับถ้าคนไหนที่ไม่เคยมาเนาะที่ Impact เนี่ยจะต้องมีการลงทะเบียนก่อนนะครับเพราะว่า ก็จะเกี่ยวกับเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยช่วงโควิดด้วยเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีการลงทะเบียนกันอยู่ผมก็ลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วนะฮะมาตามต่อมาตรงนี้สำคัญเลยจุดสำคัญเลยสำหรับใครที่มาแล้วบางทีกลัวหลงนะครับจะแตกต่างจากสวนสิริกิติ์ตรงที่ว่าสวนสิริกิติ์มีประมาณชั้นหนึ่งสองชั้นเนาะแต่ว่ารอบนี้จะสำรวจสะดวกคือเราจบที่ตัว Challenger ตรงนี้แค่ชั้นเดียว ทุกอย่างจะมีสีบอกบอกว่าอยู่ในแผนกไหนโซนไหนคือรอบนี้นะครับแต่ที่ผมดูเนี่ยรู้สึกงานสัปดาห์หนังสือตั้งแต่ย้ายมาที่ Impact เมืองทองเนี่ยจะมีความสะดวกขึ้นนะครับในมองที่ว่าลักษณะของการจัดโซนเนี่ยชัดเจนนะครับแต่ว่าแต่ให้ดูเนี่ยก็จะรู้สึกว่าร้านจะน้อยกว่าที่สวนสิริกิติ์เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวมันจะบอกนะครับว่ารายละเอียดของบอร์ดตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ถ้าสมมุติเพื่อนๆคนไหนนะฮะมาที่งานสัปดาห์หนังสือแล้วต้องการมาดูเฉพาะบูธก็มาดูตรงนี้ได้มีการแบ่ง category นะฮะไว้ว่าถ้าคุณสนใจหนังสือประเภทไหนนะครับก็มาดูแบบนี้นะครับอ่ะสมมุติสนใจนิยายวรรณกรรมนะครับอ่ะอย่างเช่นแบบว่าพวก อะไรนะ นิยายสืบสวนสอบสวนเชอร์ล็อกโฮมอะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ทางนี้นะครับอ่าหรือว่าเป็นพวกอ่า หนังสือนิยาย วรรณกรรมสำหรับเยาวชนก็อยู่ทางโซนตรงนี้นะครับสมมุติถ้ามาเกี่ยวกับหนังสือต่างประเทศก็จะอยู่โซนนี้แบ่งสีให้เรียบร้อยซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับตรงนี้ นะครับ อันนี้คือโซนผังบูธนะครับดูตามสีได้เลยแล้วก็เราก็จำตัวรหัสไว้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีลักษณะของการอำนวยความสะดวกคือจะมีเจ้าหน้าที่ก็จะมีเขาเรียกเหมือนแผ่น คล้ายๆเป็นแผนที่ให้แต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะหมดนะครับแต่ว่ายังไงถ้าแนะนำก็ถ่ายรูปไว้ครับเราก็สามารถที่จะไปได้เลยบางทีแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ มีความรู้สึกว่าเอออยากเดินเที่ยวก็สามารถจำภาพตรงนี้แล้วก็เดินได้นะครับก็จะประมาณนี้เนาะโอเค อ่ะเรามาดูกิจกรรมของช่วงงานสัปดาห์หนังสือกัน นะครับกิจกรรมนะครับเราสามารถดูจากบอร์ดนี้ได้เลยนะครับ ปกติเนี่ยมันจะมีคล้ายเหมือนเป็นเวทีเนาะที่ว่า บอกว่าจะมีนักเขียนคนไหนนะครับหรือว่าจะมีกิจกรรมอะไรในช่วงงานสัปดาห์หนังสือเนาะนะครับก็อยากแนะนำว่าถ้าคนไหนมีโอกาสก็ลองถ่ายรูปดูเพื่อจะรู้ว่าเออโอเคอาจจะได้เจอนักเขียนที่เราสนใจนะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยจะมี นักเขียนแบบใครล่ะคุณ คุณอะไรนะขุนเขาอ่าถ้าใครชอบหนังสือคุณขุนเขาก็จะมีช่วงที่คุณขุนเขามาเราก็สามารถที่จะมาตามมาขอ ลายเซ็นหรือว่ามาฟังเขาก็ได้เนาะอะไรเงี้ยนะครับก็กิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับลักษณะของการ มางานสัปดาห์หนังสือก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อให้เหมือนเป็นลายแทนในการมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันแล้วกันเนาะ อย่าลืมนะครับลืมแนะนำ ถ้าเรามาก็ต้องเอาแมสมาด้วยเพราะว่าผมบางคนก็จะเข้ามาไม่ได้ต้องไปออกไปซื้อแมสมาก่อนนะครับเนาะโอเคป่ะ นะครับอ่านี่นะครับลงทะเบียนก่อนเนาะ นะครับ
เอ่อตัวนี้จะ
ว่าอันนี้จะใช้ทำอะไรบ้าง
อันนี้เป็นแผนที่ภายในงานนะครับ จะมีเป็นบูธต่างๆอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จะแยกโซนเป็นโซนหนังสือต่างๆครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไว้ร่วมกิจกรรมภายในงานครับ จะมีสามบูธ สามบูธนะครับบูธแรกจะอยู่ข้างหน้าครับด้านหน้าทางเข้าทางด้านนู้นเลยครับส่วนอีกสองบูธจะอยู่ภายในงานนะครับ
อ๋อ อืม
หลังจากเราทำกิจกรรมเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะสามารถนำไปแลกเป็นสินค้าได้ครับ
อ๋อ
จะอยู่ภายในงานเหมือนกันนะครับ
อ๋อโอเคครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของสยามอินเตอร์คอมิกนะครับก็เราสามารถดูจากแผนที่ได้เนาะตอนนี้ก็นี่ฮะหนังสือที่ตอนนี้นะฮะฮิตกันในยุคนี้คือดาบพิฆาตอสูรตอนนี้เล่มที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับแต่ว่าเอ่อนิดนึงก็คือว่าตอนนี้เขาไม่ได้เป็นเป็นยกเซตเนาะก็คือต้องมาซื้อแยกแยกเล่มเอานะครับแล้วก็มีสมมติใครมีบัตรเครดิต เค ที ซี นะครับก็ศูนย์ผ่อนได้ที่นี่นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนเนาะอะไรก็มาดูรายละเอียดที่นี่ได้นะครับโอเค ครับผมตอนนี้นะครับนอกจากงานสัปดาห์หนังสือเราก็จะมีบูธหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็เรียกว่าบูธของสยามบอร์ดเกมนะครับก็ถ้าใครเป็นคอบอร์ดเกมนะครับอย่างผมเนี่ยก็เป็นคอบอร์ดเกมเหมือนกันแต่จะเป็นเกมแบบ Sim Democracy นะครับผมมูทีฟิชนามันหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นบอร์ดเกมทั่วไปที่กำลังฮิตกันก็มาที่นี่ได้นะครับก็มีการทดลองเล่นแล้วก็ใครสนใจมีบอร์ดเกมที่ตัวเองเนี่ยชื่นชอบนะครับก็สามารถที่จะมาดูได้เนาะโอเคแต่เดี๋ยวเราไปบูธต่อไปกันเลยตามมาเลยครับผม ครับตอนนี้ก็อยู่ผมผมอยู่บูธวิบูลย์กิจแล้วเนาะตอนนี้คนก็เยอะมากเลยเนาะส่วนใหญ่ก็คนถ้าคนที่ชอบโซนพวกการ์ตูนก็จะรู้จักสำนักพิมพ์นี้เป็นอย่างดีเพราะว่ามีการ์ตูนที่แบบที่ทุกคนชื่นชอบเยอะแยะเนาะก็อย่างอ่าผ่านพบไททันนะฮะตอนนี้ก็ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก็มาดูได้นะครับหรือว่าอ่าอย่างอ่านหนังสือที่ผมชอบของอาจารย์โมโตฮิโร่คาโต้นะครับก็นี่อาจารย์โมโตฮิโร่คาโต้นะครับเป็นคล้ายๆเหมือนการ์ตูนทางเลือกเนาะมี ที วี ดี นะครับแล้วก็ ซี เอ็ม บี เหมือนกับพี่น้องกันเนาะอ่าก็ถ้าใครสนใจแล้วก็มี Rocket Man ด้วยแต่ Rocket Man จบแล้วเนาะโอเคนะแล้วมีอันนึงก็อันนี้โหเป็นการ์ตูนที่ผมชอบ อีกเรื่องหนึ่งคือ Seven Deadly Sins นะครับหรือว่ารู้จักคือศึกตำนานเจ็ดอัศวินนะฮะตอนนี้ก็คือเล่มที่สามสิบแปดนะครับแต่ว่าถ้าตรงนี้นะครับ นี่ถ้าแดงบูธนี่ก็คือสามเก้ามาแล้วนะครับเอสคานอนะครับโหหล่อมาเลยนะฮะนี่นะแล้วก็ควบคู่กับเมลิโอดัสเนาะอ่ะก็ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับถ้ามาวิบูลย์กิจเนี่ย จาก สองพัน กว่าบาทนะครับตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงสามสิบเจ็ดเนี่ยจาก สองพัน กว่าบาทเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับถ้าใครมาใครสนใจก็สามารถติดต่อที่สำนักพิมพ์วิบูลย์กิจได้เนาะไงก็มาลองถามดูนะครับก็ถ้าเป็นชุดเนี่ยก็จะได้ราคาที่ถูกกว่าเนาะโอเคที่ผมก็มาสอยหนังสือที่ยังขาด อยู่บางส่วนที่ผมซื้อไม่ทันเนาะก็มาตรงนี้ได้นะครับโอเคแล้วก็นี่ครับแนะนำแล้วก็มีโคนันแล้วก็นี่นี่เลยตอนนี้ก็กำลังแบบเป็น คล้ายๆเหมือนกับจุดจุดเด่นก็คืออ่าอะไรนะ ของผ่านภพไททันนะครับนะก็ตอนนี้ก็ใกล้โค้งสุดท้ายอย่างที่บอกนะฮะเนาะตอนนี้ก็มีคนมารุมเต็มเลยโอเคเดี๋ยวเราไปบูธอื่นกันครับโอเคบ๊ายบาย
ก็ตอนแรกนะคะก็ยอมรับว่าเราก็ตื่นเต้นมากพอพอพี่เนททักทามมา เพราะว่าเราก็ฟังทาง T-Pop Radio แล้วก็ทาง ตามนิยายจากทางคุณลูก้าอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วแต่เราเอ่อพอพี่เมย์ก็เรียกมาคุยกัน
จะไปไหนหรือยังไงติดตามกันด้วยนะครับในช่องของเรานะครับใน YouTube วันนี้เที่ยวไหนดีแล้วก็ Facebook นะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับฝากตามไปเลยสวัสดีครับ